สวัสดีครับ ผม เป้นะครับ เป้วีออสพรีเมียมนะครับ วันนี้นะครับ จะมาอัปเดตนะครับ ให้ได้ดูว่าปัจจุบันนี้มีรถคันไหนบ้างนะครับผมบอกเลยว่า จะมาอัปเดต Vios Premium นะครับที่บอกเลยสภาพที่สวยที่ลูกค้านะครับ มาเลยต้องจองมาเลยต้องต้องซื้อนะครับ บอกเลยมาอดใจไม่ไหวแน่นอนครับเพราะเป็นรถที่คัดเกรดคุณภาพมาให้แล้วนะครับ เป็นรถเกรด A ทุกคันพรีเมียมทุกคันนะครับ บอกเลยผ่อนเบาๆ สบายๆ สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน มีหมดเลยนะครับ เรียกว่ามีทุกสเปคที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ รถสวยเกรด A คุณภาพนะครับ เป้วีออสพรีเมียมช่องนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์ติดตามไว้เลยครับ เพราะผมมีโปรท้ายคลิปนะครับ มีโปรทุกคันนะครับ ใครกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ออกไม่เป็นไร อนาคตถ้ามีถ้าพร้อมออกนะครับ บอกเลยของเป้ผ่านทุกเคสนะครับ ผ่านทุกเคสอนุมัติทุกคันนะครับ ได้รถไปใช้แน่นอนนะครับ เป้อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปดแยกหนึ่งนะครับ บริษัทเพชรยนต์นะครับ เป็นวิศวกรฝ่ายขายนะครับ เป็นวิศวกรนะครับ ดูรถนะครับ ดูรถมีความรู้เรื่องรถนะครับ และเคยฝ่ายจะซื้อรถมาก่อนนะครับ ดังนั้นเรื่องรถไม่ต้องห่วงครับ ไว้ใจเป้ได้แน่นอนนะครับ ใครสนใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วดูคลิปนี้ให้จบคุณจะได้รถสวยเกรด A พรีเมียมไปใช้ครับ สวัสดีครับ ไปเจอกันเลย สวัสดีครับ ผมเป้นะครับ Vios Premium นะครับ บอกเลยว่า พามาดูนะครับ อัปเดตให้ดูว่า รถที่มี เรียกว่ามียอดจองยอดซื้อมากที่สุดนะครับ เป็นรถ Vios นั่นเองนะครับ ไม่ต้องตกใจไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะอะไรนะครับ ข้อดีนะครับ ข้อดีของเขาก็คือนะครับ เป็นรถที่ ประหยัด ออปชั่นครบ ออปชั่นเต็มขับง่าย เป็นเกียร์ออโต้นะครับ และที่สำคัญครับ ออปชั่นเขาแบบว่าโดดเด่นไม่ซ้ำใคร แล้วก็ ฟังก์ชันที่ให้มาครับ บอกเลยว่ารถสวยนะครับ สวย น่าใช้ น่าขับขี่นะครับ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับ บอกเลยหนุ่มๆสาวๆออฟฟิศนะครับ ที่กำลังหารถไว้ใช้สักคันเนาะ ผมแนะนำเลยนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่กลุ่มลูกค้าผมจะเป็นลูกค้าพนักงานบริษัท พนักงานโรงงานนะครับ ที่มีสลิปเงินเดือนนะครับ รายได้แค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขึ้นไปออกได้แล้วนะครับ แค่คนเดียวไม่ต้องใช้คนค้ำเลยนะครับ ไม่ติดแบล็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะครับ ดูคลิปนี้ต่อได้เลยนะครับ ถ้าติดแบล็คลิสต์ติดบูโรนะครับ ไปหาคนอื่นมาออกแทนนะครับ ที่มีประวัติดีๆเนาะออกได้เลยนะครับ อนุมัติรับรถภายในหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับอ่ะผมจะพาดูนะครับ สีแดงก่อนไหม ไม่ต้องดีกว่า เอาสีดำเอาสีดำก่อนนะครับ เพราะดำขายดีสุดละ สีดำขายดีสุดนะครับ Toyota Vios นะครับ ผมบอกเลยนี่คือหน้าใหม่ๆนะครับ หน้าใหม่เจนใหม่แล้วนะครับ เจนแทบจะล่าสุดแล้วนะครับ เรียกว่าได้ไปไม่ตกเทรนแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับ คันนี้นะ เป็น Vios นะครับ สีดำๆนะครับ สีดำคันนี้สภาพสวยๆนะครับ ตัว หนึ่งจุดห้า อี นะครับ หนึ่งจุดห้า อี นะครับ โฉมหน้าโฉมใหม่ Minor Change สีดำๆหล่อๆ ไฟหน้าเป็น multi reflector แบบนี้ ทะเบียน ห้าแปดหกแปด ทะเบียนสวยๆ นะครับ กระจังหน้าใหม่ๆ นะครับ ลายแถบรางน้ำ สิบ เส้นแบบนี้ พร้อมไฟตัดหมอกสปอตไลท์มีให้ครบ คันนี้นะครับ ผ่อนแค่สามแสนเอ้ยราคานะครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน รถปี สิบเจ็ด นะครับ รถปี สิบเจ็ด นะครับ สีดำๆหล่อๆ สีเนียนๆสภาพสวยๆ เหมือนป้ายแดงนะครับ แม็กนะครับ เป็นเทาดำนะครับ เทาดำปัดเงาแบบนี้นะครับ รถสภาพสวยๆ บอกเลยครับ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ คันนี้นะครับ รถนะครับ คันนี้นะครับ ติดฟิล์มมาให้พร้อมเรียบร้อยแล้ว อย่าฟิล์มหน้าติดใหม่ เดี๋ยวติดเพิ่มให้นะครับ ขอบ สิบห้า แม็กสวยๆนะครับ คันนี้นะครับ ผ่อนอยู่ ห้าพัน กว่า หกพัน นะครับ คันนี้นะครับ ห้าหกพัน บาทนะครับ ใครสนใจคันไหนนะครับ กด capture ไว้เลยเลยนะครับ ถ้าบอกถ้าชอบคันไหนกด capture นะครับ แคปรูปแล้วส่งมาให้ผมในไลน์นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ เต้วิศวะ Forex เนาะ ชื่อไลน์ผมนะ อ่า เห็นไหมสวยๆอย่างนี้นะครับ ผ่อนแค่ ห้าหกพัน บาทเท่านั้นครับ เซ็นเซอร์ถอยมีให้สองจุดนะครับ อ่ะ คันต่อไป คันนี้เซ็นเซอร์ถอยมีให้สอง สองจุดเช่นกัน ทะเบียน สามหนึ่งแปดสาม สีดำๆหล่อๆนะครับ ฟิล์มรอบคันมีให้พร้อมแล้วนะครับ ขาดคิ้วนะครับ คิ้วกันศาสตร์ยังไม่มี เดี๋ยวเป้ใส่ให้นะครับ บอกเป้ได้เลยนะครับ ผ่อน หกพัน นะครับ คันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ สวยเช่นกันนะครับ หล่อเหมือนเดิมนะครับ หล่อเหมือนกันนะครับ นี่ สวยๆ คันนี้ผ่อน หกพัน นะครับ ผ่อน หกพัน สามหนึ่งแปดสาม สีดำๆนะครับ รถปี สิบแปด นะครับ ไมล์แสน ไมล์แสนสองที่ใช้อยู่วันละ สี่สิบกว่าโลนะครับ สีดำคันนี้ผ่อนแค่ หกพัน นะครับ ทุกคันนะครับ ฟรีดาวน์ได้หมดเลยนะครับ อ่า ต่อไปสีบรอนซ์เงินบ้างนะครับ สีบรอนซ์เงินนะ สีบรอนซ์เงิน ทะเบียน สี่หกศูนย์ศูนย์ นะครับ ทะเบียนใหม่ๆ หน้าใหม่ๆ แบบนี้นะครับ ทะเบียนก็สวย รถก็สวยนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ ไม่เลอะง่ายนะครับ ผมบอกเลยและบอกเลยว่าภาษีพรบต่อให้ครบแล้วนะครับ มีบริษัทนอกมาตรวจคุณภาพรถให้ด้วยจาก เอส คิว นะครับ สแกนดูได้เลยนะ สแกนดูคุณภาพรถได้เลยนะครับ ฟิล์มติดพร้อมรอบคันนะครับ คิ้วของแถมเดี๋ยวเป้แถมให้นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ รถสีสันโดดเด่นสวยครับ น่าใช้ ราคาคันนี้ผ่อนแค่ หกพัน เท่านั้นนะครับ ผ่อนแค่ หกพัน เท่านั้นนะครับ คันนี้ผมบอกเลยตัวนี้จะเป็นตัว E นะครับ ราคาจากหน้าป้าย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับ ไม่ขายนะครับ ผมให้เลยไปเลยนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ เอาส่วนลดไปเลยนะครับ หนึ่งหมื่น บาท ไป สองหมื่น บาทครับ อ่า สภาพสวยๆแบบนี้อ่ะให้ดูภายในนิดนึงครับ เปิดให้ดูหน่อยนะครับ ภายในนะครับ เป็นภายในตกแต่งนะครับ ดีไซน์เป็นโฉมใหม่ minor change นะครับ บอกเลยว่ามีลายเรียกว่าเป็น two-tone นะครับ จะมีลาย pink ๆแบบนี้นะครับ พร้อมกระจกไฟฟ้ามีให้แล้ว บุหนังบุนุ่มนะครับพวงมาลัยทรงสปอร์ตแอร์แบ็กมีให้ครบ เกียร์ออโต้ เบาะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่กราฟิกดิจิตอลแบบนี้นะครับ ลายเหมือน ที อาร์ ดี เลยเห็นไหมครับ เหมือนชุดแต่ง ที อาร์ ดี แล้วกระจกไฟฟ้า ระบบแท็ก ที อาร์ ซี มีให้พร้อมมีให้ครบนะครับ นี่สวยๆน็อตเดิมๆไม่มีขยับสักตัวนะครับอ่ะดูท้ายเขาหน่อยนะครับ ดูท้ายนะ ท้ายสวยๆนะครับ นี่น่าใช้นับขี่นะครับ ผมบอกเลย Vios โคตรประหยัดน้ำมันและประหยัดเงินในกระเป๋าของคุณด้วยนะ รายได้หมื่นสองออกได้นะครับ คนเดียวมันใช้คนค้ำเลยนะครับ หรือจะเป็นตัวใหม่ที่จะเป็นยาริสเนาะทะเบียน สี่สองสี่ นะครับ สวยๆ คันนี้แฮชแบ็กห้าประตูนะครับแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ สีขาวๆ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน ตัว หนึ่งจุดสอง Sportech ยาริสคันนี้แดง เอ้ย ขาวตัดดำหล่อๆนะครับ ขาวตัดดำหล่อๆ ไฟหน้าโฉมใหม่ Minor Change เป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ กระจังหน้าเป็นลายแถบรางน้ำลายแถบรางน้ำนะ แม็กเป็น two-tone ปัดเงานะสภาพสวยๆ อย่างนี้เลยนะครับ <coughs> คันนี้ไมล์หมื่นเก้านะครับ รถปียี่สิบเอ็ดนะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ สวยน่าใช้นะครับขี่นะครับ หรือจะเป็นตัวมิดนะครับ ตัวนี้ สองสามสองศูนย์ ตัวมิดในคันนี้เลยนะครับ นี่สีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวมิดคือตัวรองท็อปนะครับ นี่คือสุดแล้วเพราะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เห็นไหมพวกรุ่นนี้ยังเป็นแบบอ่า multi อะไรพวกนี้อยู่เลยเห็นไหมครับ นี่ไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับคือรุ่นพี่สุดแล้วนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับโฉมใหม่ minor change นะครับ มีไฟ daytime มาให้ด้วยนะครับ ไฟ daytime ไฟ แอล อี ดี ตรงนี้ก็มีให้นะครับ นี่มีให้ครบเลย สามแสนหกหมื่นห้าพัน เท่านั้น หนึ่งจุดห้า มิดไมล์แสนสองนะครับ บอกเลยอย่าพลาดครับ บอกเลยรถสวยเกรด A พรีเมียมตรงปกแน่นอนนะครับ รถไม่เคยโดนชนพลิกคว่ำพลิกคว่ำกับไมค์กอไมล์ใดๆทางสิ้นเลยนะครับ อันนี้มาด้าเนาะอ่ามาด้าสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ซีดาน รถปียี่สิบสองนะ แต่ว่าผมถ้าใครจะเอาก็ทักมา แต่ว่านี่เราจะขายจากวีออสก่อน อ่ะ นี่ครับ ทะเบียนห้าเจ็ดเจ็ดหกนะครับ ไฟตัดหมอกสปอตไลท์มีให้ ไฟหน้าเป็น multi แบบนี้อยู่นะครับ นี่คือโฉมใหม่ของรถปี สิบแปด นะครับ ตัวนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับ มีให้เลือกนะครับ วีออสมีให้เลือกประมาณ ห้าสิบ คันนะครับ บอกเลยมาแล้วได้รถไปใช้แน่นอนนะครับ รถสวยเกรด A พรีเมียมนะครับ หรือจะเป็นตัว E ตัวนี้รถปี สิบแปด นะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน เจ็ดสองสามเจ็ด คันนี้ผ่อน หกพัน นะครับ ยางใหม่ๆ ยางกงกุดเยียนะครับ แม็กเป็นลายใบพัดแบบนี้สีเทาดำนะครับ คันนี้ไมล์แสนสี่นะครับสามแสนสามหมื่นเก้าเท่านั้นนะครับนี่สภาพสวยๆแจ่มๆนะครับ หรือเป็นสีแดงคันนี้เป็นยาริส เอทีฟ หนึ่งจุดสอง อี นะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับแม็กเป็น แม็กเรียกว่าเป็นแม็กของเลนโซ่นะครับเจ้าของเก่าแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ แดงๆดำๆหล่อๆนะครับ แล้วก็เป็นชุดเบรกของ Brembo นะครับไม่แน่ใจว่า Brembo แท้ไหมนะครับ แต่ไม่น่าจะแท้นะไม่แน่ใจนะครับขอดูแป๊บหนึ่ง ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจไม่ไม่ไม่แท้ไม่ใช่แล้ว โอ้เป็นเป็นกรอบไปเฉยนะครับเป็นกรอบใสเฉยอ่า ปีสิบแปดนะครับ คันนี้บอกก่อนนะครับไมล์แค่ห้าหมื่นนะครับดูได้เลยนะครับรถเบนซินเนาะ ไมล์ห้าหมื่นนะครับไมล์ห้าหมื่นกิโลนะครับ รถสองมือนะครับแค่สองมือเท่านั้นทะเบียนหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์นะครับ สนใจทักหาไปได้เลยรถสวยเกรดเอพรีเมียมนะครับนี่อ่ะให้ดูภายในหน่อย สวยจริงๆครับสวยจริงๆอ่าเปิดมาสภาพภายในนะครับสวยๆแบบนี้ไอ้แบ็คมีให้ กระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับนี่ลำโพงดังๆสี่ดอกรอบคันเลยนะครับไอแบ็คมีให้ โอ้ยมี parking zone มี parking sonar ให้ด้วยนะแท็ก ที ซี ก็มีให้พร้อมมีให้ครบมีให้ครบเลยนะครับมีพร้อมมีครบออปชั่นน่าใช้น่าจะน่าโอ้โคตรน่าซื้อนะครับคันนี้ ราคาเท่าไหร่อ่ะคันนี้กระจกแท้ด้วยกระจกก็เป็นกระจกแท้นะครับห้าที่นั่งกว้างๆนั่งสบายนะครับ ยาริส ยาริสทำไมให้มาเต็มขนาดนี้ออปชั่นนะครับไฟท้ายสวยๆแบบนี้นะครับไฟท้ายตาเหี่ยวท่อคู่สี ท่อคู่ Btwin เลยเห็นไหมครับ สวยๆแม็กเลนโซ่สวยๆแบบนี้คุ้มแล้วแค่แม็กก็คุ้มแล้วนะครับ ไม่แค่ห้าหมื่นเท่านั้นนะครับรถสีเดิมๆไม่เคยเคลียร์ไม่มีชนหนักใดๆทั้งสิ้นกระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับ ฮะไมล์ห้าหมื่นสี่โหหาโคตรยากเหมือนป้ายแดงเลยสามแสนสี่หมื่นเก้าเท่านั้นนะครับผ่อนหกพันนะครับคันนี้ ใครสนใจโทรมาศูนย์เก้าสี่เจ็ดแปดเก้าสี่แปดสี่แปดนะครับ สวยๆน่าใช้ทั้งนั้นเลยนะครับนี่คือเจนล่าสุดนะครับปีสิบแปด สิบเก้านะครับแล้วก็ปียี่สิบสองเนาะ อ่ะสีดำมีอีกแล้วนะครับสีดำหล่อๆมีอีกแล้วนะครับนี่ แปดห้าศูนย์หกคันนี้ ไฟหน้ามันตินะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน รถปีสิบเจ็ดไมล์แสนสามนะครับเฉลี่ยใช้อยู่วันละประมาณห้าสิบโลนะครับ ก็คือรถไปไปกงไปกลับอย่างนี้เนาะอ่ะ ที่ทำงานนะครับเป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะครับสภาพสวยๆแจ่มๆนะครับอยากได้คันไหนนะครับผมบอกเลยกำลังหาอยู่นะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วโทรมาหาผมนะครับ ศูนย์เก้าสี่เจ็ดแปดเก้าสี่แปดสี่แปดนะครับผ่อน ห้าพัน หกพัน มีหมดเลยนะครับนี่ สีเทาสีบอลเงินนะครับสียอดนิยมหรือจะเป็นสีดำหล่อๆสวยทั้งคู่ คันนี้ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ปีสิบแปดนะครับตัวตัวนี้เป็นตัว J นะครับเป็นตัว J นะ แปดเจ็ดสองศูนย์นะครับ สังเกตกระจังหน้าของเขาจะเป็นดำด้านนะ ส่วนปี แล้วส่วนตัว E จะเป็นดำเงานะครับนี่จะเป็นดำเงาแบบนี้อันนี้จะเป็นดำด้านนี่คือจุดจุดต่างนะครับที่เหลือไม่ต่างกันเลยต่างกันแค่นี้ครับ ต่างกันแค่นี้จริงๆนะครับ ผ่อนห้าพันหกพันมีหมดเลยนะครับ หรือเป็นคันนี้ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับทะเบียนเจ็ดสองศูนย์หนึ่งนะครับ Vios คันนี้หน้าใหม่ๆ นี่ต้องเป็นตัว J แน่นอน ตัว J ครับคันนี้ตัว J นะครับ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อน หกพัน ผ่อน หกพัน เท่านั้นนะครับนี่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นี่อันนี้อันนี้ก็น่าจะผ่อน หกพัน เหมือนกันครับนี่ก็ผ่อน หกพัน นะครับ ผ่อน หกพัน คนเดียวเท่านั้นบัตรประชาชนใบเดียวอนุมัติรับรถได้เลยภายในหนึ่งชั่วโมงนะครับรถพร้อมขายครับสภาพสวยๆรถบอกเลยว่าผมการันตีเลยรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำกับไมค์กอไมค์ใดๆทั้งสิ้นไม่มีตัดต่อตัวรถนะครับบอกเลยไม่มีกับเครื่องมาไม่มีเปลี่ยนเครื่องไม่มีกับสีนะครับ หรือจะเป็น gen เก่าๆนะครับ gen นี้ก็เป็น gen เรียกว่า gen สอง gen สามเนาะ ดูหน้าได้เลยนะครับนี่ห้าสามหนึ่งแปดคันนี้นะครับ ไฟหน้ามันติ คันนี้ สองแสน กว่าแน่นอนนะครับ สองแสนเก้าพัน ครับตัว J นะครับ สองแสนเก้าพัน รถปีสิบสามนะครับอ่ะให้ดูครับชุดแต่ง ที อาร์ ดี รอบคันเลย ชุดแต่ง ที อาร์ ดี สวยๆรอบคันนะครับแบบนี้อ่ะดูครับสวยๆ คันนี้ซื้อสดก็ได้จากไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ปีสิบสามนะครับสปอยเลอร์สวยๆชุดแต่ง ที อาร์ ดี โหสวยจริงๆครับคันนี้ อ่ะใครสนใจบอกได้เลยนะครับ คันนี้ก็เป็นตัว J นะครับตัว J จะเป็นหน้าปีสิบห้าเนาะ ตั้งแต่ปีสิบสี่ สิบห้าจะเปลี่ยนหน้าใหม่นะครับนี่จะเป็นหน้านี้แล้วนะครับนี่ จะมีเส้นสปอร์ตคล้ายๆกับ อัลติสนะนี่ แบบนี้เลยนะครับเส้นสายทรงสปอร์ตเป็นโครเมียมเนาะแล้วก็กระจังหน้าจะเป็นดำด้านแบบนี้ใหญ่ๆแบบนี้สวยๆนะครับสวยคนละแบบเท่คนละสไตล์นะครับ ผ่อนแค่ ห้าพัน นะครับ ผ่อนแค่ ห้าพัน นะครับ รถของเรานะครับบอกเลยได้มาตรฐานคุณภาพเกรด A นะครับมีบริษัทนอกมาตรวจคุณภาพให้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นรถที่บอกเลยครับมีชุดแต่ง ที อาร์ ดี รอบคันนะครับนี่ดูได้เลยนะครับสวยหล่อน่าใช้นะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน รถปีสิบสามไมล์แสนเดียวนะครับ โครงสร้างหลักต่างๆเดิมหมดไม่มีชนใดๆทั้งสิ้นนะครับนี่สภาพสวยๆแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้คิ้วหล่อๆ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อน หกพัน ก็ห้าหกพัน นะครับนี่ สวยเดิมน่าใช้นะครับ อ่าคันต่อไปคันต่อไปมีคันไหนอีก อ่า นี่คือ Bumblebee Mazda นะครับชุดแต่ง ที อาร์ ดี รอบคันเหลืองๆ ตัดดำนะครับ สวยๆหล่อๆทะเบียนห้าหกหนึ่งเก้าคันนี้ผมบอกเลยว่าราคาถูกๆนะครับรถปีสิบหกนะ ชุดแต่ง ที อาร์ ดี รอบคันนะครับราคา สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะครับเป็นตัว Yaris Ativ นะครับ Yaris Ativ หนึ่งจุดสอง Sport นะครับ ของ ที อาร์ ดี Sportivo เลยนะครับนี่ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับไฟตัดหมอกสปอตไลท์มีมีให้ครบสเกิร์ตรอบคันนะครับ ดำดำตัดกับตัวรถสีเหลือง ชุดสเกิร์ตข้างก็เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆอย่างนี้นะครับแม็กก็เป็น two-tone นะครับ two-tone ดำเงานะครับสภาพสวยๆแจ่มๆแบบนี้เลยนะครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน ผ่อนแค่ ห้าพัน กว่าเท่านั้นนะครับไมล์ห้าหมื่นนะครับไมล์ห้าหมื่น ไมล์ห้าหมื่นเป็นแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ สวยน่าใช้หล่อๆนะครับ ชุดแต่ง ที ดี สวยน่าใช้จริงๆนะครับอ่าเปิดข้างหลังให้ดูหน่อยนะครับ อ่าดูภายในครับสวยแจ่มๆแบบนี้เปี้ยๆเหมือนรถป้ายแดงนะครับ เหมือนป้ายแดงเลยนะครับรถสภาพสวยๆแบบนี้นะครับ ภายในสะอาดสะอ้านน่าใช้น่าขับขี่นะครับ ภายในแจ่มๆน่าใช้นะครับขี่กล้องหลังก็มีให้ด้วยนะครับคันนี้ ผมบอกเลยใครกำลังหาอยู่เนาะอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับอยู่ใกล้อยู่ไกลมาได้หมดนะครับออกในทุกอาชีพนะครับ ผมบอกเลยยิ่งเป็นพนักงานบนโรงงานนะออกง่ายๆเลยนะครับออกง่ายๆเลยนะครับเบาะหนังตึงๆนะครับแบบนี้ เบาะหนังตึงๆนะครับ น็อตไม่มีขยับสักตัวนะโครงสร้างหลักไม่มีเสียหายนะครับ อ่า สภาพสวยๆแจ่มๆแบบนี้นะครับ หรือจะเป็นคันนี้สีน้ำตาล สีน้ำตาลคันนี้เป็นตัวตัว E นะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับรถ เจนสองนี่ครับ หนึ่งห้าหกเจ็ด หนึ่งจุดห้า อี สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับรถปีสิบสามไมล์แสนเจ็ดนะครับ สีน้ำตาล โอ้โหถูกมากๆคันนี้โคตรถูกเลยนะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะผ่อน ห้าพัน ไปปลาย หกพัน นะครับคันนี้ อ่าใครสนใจรีบทักหาโทรหาเป้ได้เลยสวยเดิมหล่ออยู่แล้วนะครับฟิล์มเดี๋ยวติดให้นะฟิล์มคิ้วเดี๋ยวติดให้นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับ สภาพภายในบอกเลยไม่ต่างจากตัว Gen สามเลยนะครับนี่ เกียร์เป็น ซี วี ที Auto ครับ Auto สภาพกริบๆเหมือนป้ายแดงนะครับ ใครกำลังหารถที่งบ สองแสน สองแสน สามแสน นะครับผมบอกเลยดูช่องนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ คันนี้ Vios หนึ่งจุดห้า อี นะครับ หนึ่งจุดห้า อี สปอยเลอร์หลังมีให้สวยหล่อ นะครับ สี่แปดสี่ คันนี้นะครับ สี่แปดสี่ คันนี้ อ่าสปอยเลอร์หลังมีนะครับมีนะครับ อ่าดูนะครับดูนะตัวท้ายหลังนี่ครับสวยๆอย่างนี้ โอ้โหสวยครับสวยมากตัว E น่าใช้ครับคันนี้น่าใช้ต้องเดี๋ยวผมมีลูกค้าจะอันนี้อยู่นะเดี๋ยวต้องส่งให้เขาดูคันนี้ครับสี่แปดสี่สวยจริงๆแม็กยางเปี๊ยะๆใหม่ๆโอ้โห คันนี้บอกเลยน่าซื้อน่าซื้อนะครับ หน้าใหม่ก็มีอีกแล้วนะครับนี่ผ่อน หกพัน ตัว E เนาะ ตัว E นะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เก้าสองหนึ่งศูนย์ คันนี้เลยนะครับหรือเป็นคันนี้นะครับสีพิเศษหน่อยสี ออกน้ำตาลน้ำตาลก็ไม่น้ำตาลนะตัว G นะครับตัวตัวท็อปด้วย สามแสนหนึ่งหมื่น นะครับตัวท็อปเลยนะครับนี่ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับสเกิร์ตรอบคันสวยๆอย่างนี้ โอ้สวยจริงครับสวยจริง ไมล์แสนสามตัวปีสิบสาม อ่าดูหน้าแล้วดูท้ายหน่อยครับสวยจริงๆสีออก น้ำตาลน้ำตาลออกไข่ไข่ มันจะเรียกสีอะไรไม่แน่ใจครับแต่สวยครับ มีทำท่อมาหน่อยนะอ่าทำท่อนะครับแต่โครงสร้างเดิมนะรถไม่มีแต่งอะไรเพิ่มมีกล้องหลังให้ด้วยตัว G ตัวท็อปนะครับ E J E G นี่ครับสภาพภายในก็แจ่มๆแบบนี้กระจกไฟฟ้าไฟตัดหมอกสปอตไลท์กระจกไฟฟ้ามีให้ครบเลยนะครับโอ้โหสวยจริงครับ เป็น two-tone ด้วยนะบุหนังบุนุ่ม two-tone แบบนี้เบาะเป็นลายกราฟิกดำตัดกับน้ำเงินนะครับสภาพสวยๆเบาะตึงๆ bucket seat แบบนี้เลยนะครับ รถสภาพสวยเดิมนะครับกระจกแท้ทั้งคันนะครับโตโยต้า สีเดิมไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยเคลียร์นะครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับ ขอดูรอยเป็นอ้างหน่อยโอ้โหเดิมไหมเดิมนะครับนี่ไม่มีแกะไม่ไขนะครับโอ้โอ้ โอ้น่าซื้อมากสามแสนหนึ่งหมื่นเองครับผ่อนหกพันอ้าวใครหาอยู่ รีบทักหาโทรหาเป้เลยศูนย์เก้าสี่เจ็ดแปดเก้าสี่แปดสี่แปด ใครหาอยู่นะครับบอกเลย หรือเป็นยาริสเอทีฟตัวนี้หน้าใหม่แล้วนะครับ หน้าใหม่หน้าเก่ามีหมดนะครับนี่หนึ่งเจ็ดห้าสาม หนึ่งเจ็ดห้าสามนะครับตัว J มีหมดนะครับราคาถูกๆสุดคุ้มประหยัดประหยัดเอาไปเลย อ่ะสุดท้ายตบท้ายด้วยนะครับนี่ให้ดูก่อนท้ายสวยๆแบบนี้นะครับ หกหกห้าสามตัวนี้เป็น หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตนะครับยาริสเอทีฟ หนึ่งจุดสอง สปอร์ต New เอ ที นะครับเป็นตัว All New เนาะปีสองราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับไมล์แค่ แปดพัน โล ไมล์แค่ แปดพัน โลครับผู้ชม สภาพสวยๆแจ่มๆแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับโฉมใหม่บอกเลยครับโฉมใหม่ๆเลยโฉมล่าสุดเลยนะครับ มันออกจากห้างป้ายแดงครับบอกเลยคันนี้สวยจริงๆนะครับ ผ่อนตัวนี้คันนี้ผ่อนประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับ เจ็ดพัน แปดพัน เลยนะ ใครสนใจนะครับคันไหนทักหาโทรหาเป้ได้เลยนะครับที่เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับ รถสวยเกรด A คุณภาพพรีเมียมนะครับมีมาให้ครบหมดแล้วนะครับ สองเก้าเก้า ยาริสตัว E ผ่อนถูกๆนะครับลดราคาสวยๆแบบนี้ อย่าพลาดเด็ดขาดกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับแล้วโทรหาผมได้เลยนะครับวันนี้ก็ต้องฝากกันไว้ด้วยเนาะกับรถสวยเกรด A พรีเมียมนะครับที่คัดมาให้แล้วนะครับ มีประมาณห้าร้อยคันงั้นครับโทรหาผมได้เลยนะครับอยากจะรถแบบไหนสไตล์ไหนนะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับมีหมดครบเลยที่นี่ครบเครื่องเรื่องรถมือสองโทรหาผมศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ก็กดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ